รูปร่างของฉันน่ะยังดึงดูดคุณได้ไม่พออีกเหรอคะ คุณถึงต้องกลับมาหาผู้หญิงคนอื่นอีก
ใครใช้ให้คุณเนี่ยมาหาผมโดยพลการแบบ ผมบอกแล้วไง ว่าให้อยู่จัดการองค์กรแบล็คสโตนให้ดีอะ
คุณอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันก็อยากจะอยู่ด้วย ก็ใครใช้ให้คุณมีเสน่ห์ขนาดนี้ล่ะคะ เลิกส่งอาหารแล้วก็กลับไปกับฉันเถอะค่ะ
คุณเปลี่ยนใจผมไม่ได้หรอกครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเป็นพนักงานส่งอาหารธรรมดาธรรมดาแค่นั้นเอง
งั้นฉันก็จะอยู่กับคุณ นี่ค่ะข้อมูลของชาลี
พัชรดนัย วันนี้เป็นวันครบกำหนดเงินกู้ ที่ตระกูลของคุณติดหนี้บริษัทฉันเป็นเวลา5 เดือน
เรื่องคืนเงินเนี่ยเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าคุณเนี่ย ดื่มแก้วนี้กับผมก่อน
ฉันไม่ดื่มเหล้าค่ะ
คุณนิชาลี คุณอย่าลืมสิว่าโครงการเนี้ย คุณต้องใช้เงินลงทุนผมช่วยเหลือนะไว้หน้าผมหน่อยสิ
แต่คุณควรรักษาสัญญาของคุณ
ไม่เป็นไร คุณดื่มให้หมดแก้วนี้ แล้วค่อยว่ากัน
FlexTV, an exciting world of trending dramas.